แต่อยากให้พี่ทรายพูดนิดนึงว่าในฐานะเราถึงจะกระทบเหมือนกัน เราก็ยังพยายามที่จะช่วยคนอื่นที่เขาเดือดร้อนมากกว่าเราใช่ไหมพี่ทรายเมื่อกี้พูดมาแล้วว่ามีกิจกรรมแจกข้าวพี่ๆไรเดอร์คนขี่ Grab ขี่อะไรต่างๆ อธิบายนิดนึงคือมันเริ่มต้นยังไงคะ
ใช่ คือก่อนหน้านี้เราเป็นคนไม่สั่งอาหาร delivery เพราะว่าเป็นคนชอบไปแบบ คือขี้เกียจล้างอ่ะไปกินที่ร้านแล้วมันง่ายกว่าอะไรเงี้ยโหเหตุผลน่าเกลียดเนาะดูไม่เป็นกุลสตรีเลยแต่ว่า
จริงใจมากเลยอะ
พอตั้งแต่มันเริ่มแบบเริ่มปิดเริ่มมีกติกาอย่างเงี้ยวันนึงเราขับรถไปแล้วแบบเฮ้ยมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าเราอ่ะ มีแต่ เหล่านี้ที่มันขนส่งอาหารสีชมพูสีเขียว สีส้มสีอะไรคือแบบเยอะมากแล้วเราก็ ว่ะตอนนี้เขาไม่ให้นั่งแบบไม่ให้เปิดร้านอะนั่งกินข้าวไม่ได้อะแล้วพี่เขาไปกินกันที่ไหนอะ
อืม
แล้วเขาซื้ออะไรกินอะ ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอคิดแล้วก็รู้สึกว่า คือตอนเนี้ย จากลูกค้าหน้าร้านที่ปกติก็จะเป็นช่อมาหรือเป็นใครมาอย่างเงี้ยก็มาไม่ได้ก็จะมีแต่แบบพี่ๆเหล่านี้มาเท่านั้นซึ่งเราก็อ่านเจอว่าคนนึงเนี่ยวิ่งงานแบบเยอะมากอะต่อวันต่อรอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราแบบเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำให้เพราะว่าจริงๆเขาก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะบ้านเราอยู่ใกล้บำราศมาก บำราศทรวงอกศรีธัญญาซึ่งเป็นจุดเมนหลักๆของเมืองนนท์เลยอะแล้วคือพวกเนี้ยพี่เขาก็มารับข้าวไปให้หมอรับข้าวไปให้คนไข้แล้วเราก็เฮ้ยไม่มีพี่เขาสักคนเนี่ยห่วงตรงนี้มันขาด เราก็ควรจะดูแลข้อต่อ ตรงเนี้ยให้มันแบบ ปึกๆแข็งแรงแข็งแรงไปด้วยเพราะว่ามันก็จะมีหลายๆคนที่ปกติขับวินอย่างเดียวมารับอาชีพเสริมหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าข้าวคนมันต้องกินข้าวทุกวันน่ะเราคิดแบบนั้นนะคือเพราะเป็นคนหิวเก่งไงก็เลยรู้สึกว่า ไม่ค่อยมีใคร พูดเรื่องข้าว
กลัวคนอื่นหิวอย่างนี้
ของคนส่งข้าว หิวแบบเอ๊ะพี่เขาไม่หิวเหรอเรายังหิวอยู่ตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเป็นที่มาของแคมเปญน่ารักมาก
ก็เลย
คือใครสั่งข้าว Delivery ร้านพี่ทราย คุณพี่ Grab คุณพี่ Line Man คุณพี่ Panda Lalamove ทั้งห้ลายจะได้กินด้วยแล้วก็ปรากฏว่าเกิดส่วนต่อขยาย
ร้านล่ำมูคุณพี่ ได ด้วยจะได้ด้วย
แค่ไม่ได้เป็นไรเดอร์แล้วตอนนี้มีคูปอง
ใช่ เป็นคูปองคือ
ให้กินฟรีอย่างเงี้ยเหรอคะ
เราคือก่อนหน้ามันก็จะมีการแบบแจกใช่ป่ะแจกทีละแบบ100 กล่อง200 กล่องวันนี้มีที่นั่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่า บางทีมันก็ควบคุมปริมาณคนยากแล้วก็ข้าวอ่ะคนมันไม่ได้กินวันเดียวแล้วอิ่มอ่ะ มันต้องกินอีกมันต้องกินอีกซ้ำอีกซ้ำอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีหลายคนที่ยังต้องเดินทางออกไปทำงานอยู่โดยที่ ค่าเดินทางค่าอะไรทุกอย่างมันคงเดิมหมด แต่ว่าไอ้ค่าใช้จ่ายส่วนตัวมันเพิ่มหน้ากากก็ต้องใช้แอลกอฮอล์ก็ต้องมีอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ถูกเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเลี้ยงข้าวได้ก็น่าจะดีแล้วก็ไปเห็น ไอ้ status ของพี่ไว้ที่เล่าเรื่องของที่อิตาลี
อ่า
ที่เขาจะ เลี้ยงกาแฟกันแบบเป็นชาวอิตาเลียนมากๆใช่ก็คือแบบเลี้ยงไว้เลยเป็นแบบเหมือนแบบเป็นที่รู้กันแล้วก็บวกกับที่เห็นน้องแฟรงค์ในชีวิตอะทำไปเหมาร้านแบบว่าที่เป็นร้านเล็กๆที่อยู่ต่างจังหวัดอะให้คนสามารถแบบไปใช้คูปองได้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันโอเคนะมันโอเคกว่าแจกอะคือ
จ่ายเผื่อหนึ่งแก้วให้คนอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย อืม
เราเป็นร้านอาหารอยู่แล้ว หน้าที่ของเราก็คือต้องแบบดูแลลูกค้าอยู่แล้วอะให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นลูกค้าที่เข้ามาให้เข้ามาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้เหนือกว่าแล้วเขาก็ไม่ต้องแบบรู้สึกแบบ ซาบซึ้งเป็นบุญเป็นคุณอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะเรารู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะออกไปทำในแต่ละวันน่ะมันเพื่อแบบคุณจะได้ดูแลตัวเองคุณจะได้ดูแลคนข้างหลังพ่อแม่ลูกหรืออะไรใดก็ตามอ่ะดังนั้นคือถ้าข้าวอันเนี้ยมันทำให้คุณมีแรงออกไปได้แล้วคุณได้เซฟตังค์ตรงเนี้ย ครึ่งร้อยเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นได้แล้วว่ามันมีประโยชน์กว่า
อืมอันนี้อยากถามแล้วก็แชร์นิดนึงว่าชอบคุยมากับหลายๆคนอ่ะคนที่เขาไปรับของแจกของฟรีอะไรพวกเนี้ยจริงๆมันไม่ง่ายสำหรับเขานะ เพราะว่าเขาเคยเป็นคนที่ทำมาหาเลี้ยงตัวเองได้เขาเป็นคนที่เลี้ยงครอบครัวแล้วแบบการที่เขาต้องมายืนเข้าแถวเพื่อรับของฟรีเนี่ยมันแบบคือเอาจริงจิตใจเขาก็บอบช้ำพอสมควร
ง่าย กว่าจะฮึบ หัวอกมันก็
เรา
ตื้อ
เจอไหมที่มาที่ร้านเจออะไรแบบนี้ไหมที่เขาแบบ
เรา
เขารู้สึกว่าแต่เขาจะมาขอของฟรีได้มันยากสำหรับเขา
คือบางทีอ่ะมีน้องที่หน้าร้านบางทีก็จะรู้สึกว่าเนี่ยพี่คนนี้เอาไปตั้ง2กล่องอยากให้คนอื่นได้อยากแบบเหมือนแบบจะได้เอาสิทธิ์ให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอ้ยก็ไม่เป็นไรนะคือประมาณคือว่าเขามียายอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย คือยายเขาออกมาไม่ได้อ่ะ
อืม
แล้วคือข้าวเราอ่ะคือเราทำข้าวแบบมันเก็บได้ไงคือมันจะมีแยกไข่ต้มไว้ต่างหากนิสัยคนกองที่แท้ทรูมากไข่ต้มแบบไม่ได้แกะข้าวแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเก็บได้แล้วก็เขาเลิกงานเนี่ยเขาก็ไม่ต้องหาแวะก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ทันเคอร์ฟิวอีก
อืม อืม
ไม่งั้นก็จะต้องกินบะหมี่กึ่งกันทุกวันมันก็แบบ มันก็ไม่ได้นะพี่ว่าโซเดียมมันก็ไม่ได้จริงๆอะไรอย่างนี้ไง
ไม่ได้ค่ะชีวิตเราไม่สามารถอยู่ได้ด้วยมาม่าตลอดหนึ่งเดือนนะเอาจริง
ใช่เราก็เลยบอกน้องที่หน้าร้านว่าไม่ว่าเขาจะเป็นใครไม่ว่าเขาจะแบบแต่งตัวดีหรืออะไรยังไงก็ตามอ่ะให้เถอะข้าวคนหิวมันไม่ได้เลือกอ่ะมันไม่ได้เลือกแบบอุ๊ยแกแต่งตัวดีแกไม่หิวอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ มันไม่เกี่ยวไงบางคนเขาแต่งตัวดีมันเป็นยูนิฟอร์มหรือมันเป็นอะไรของเขาก็ตามอ่ะแต่แบบถ้าจ่ายอันนี้ออกไปตังค์เขาก็หมดแล้วเหมือนกันนะ
ๆอืม อืม
แบบดังนั้นคือแล้วก็จะมีอีกแบบที่คนที่มารับอะค่ะคือเป็นลูกค้าที่ร้านนี่แหละแต่ใช้คูปองขอใช้คูปองน้องก็ให้เพราะว่าแบบพี่สายสั่งไว้ว่าให้ทุกคนก็สั่งแล้วเขาก็ถ่ายรูปว่าเขาอะเอาไปให้คนที่แบบที่เป็นคนเร่ร่อนตรงหน้าบ้านเขาอีกที
โอ้น่ารักมาก
ซึ่งมันน่ารักมากไงเราแบบเนี่ยคือให้เราไปเองเราก็ไปไม่ได้ถูกป่ะส่วนคุณคนนี้จะให้เขาซื้อเลี้ยงทุกวันเขาก็มีคนที่เขาต้องดูแลเหมือนกันดังนั้นคือถ้าไอ้ข้าวกล่องของเรามันจะเชื่อมตรงนี้ได้อะมันก็จะเยี่ยมมากๆ
เอออันนี้ก็สอดคล้องกับโครงการของเราเนอะคือเวลาเราให้แบบ universal ให้แบบทั่วหน้าเนี่ยมันจะชอบมีคนที่ไม่เชื่อมั่นในความเป็นมนุษย์อะตั้งคำถามว่า ไม่สมควรได้รับเดี๋ยวมีคนมาฉกฉวยประโยชน์คนที่ได้ตั้งอยู่แล้วจะมาแบบได้ประโยชน์ไปด้วยหรือเปล่ามันมีการส่งต่อกันแบบนี้เหมือนกันนะอย่างที่พี่ทรายเล่าให้ฟังอะว่าเขาก็มาเอาเพื่อไปส่งต่อให้กับคนอื่นที่เขาอาจจะไม่สามารถเดินมาถึงตรงนี้ได้
เอาว่า ใช่แล้วเราคิดอย่างนี้ด้วยช่อว่าคือต่อให้เขาจะหาประโยชน์จริงๆอ่ะจากข้าวหนึ่งกล่องอ่ะ มันก็คืออีกหนึ่งอิ่มแค่นั้นเองอ่ะ
อืม
เราไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะร่ำรวยแบบเอาไปเก็งกำไรหรือว่าแบบว่า อะไรแบบเนี้ยแล้วก็มันไม่สร้างความรู้สึกที่จะต้องแบบขมขื่นที่แบบว่า เหมือนมาเป็นผู้รับ ผู้ขออ่ะ คือบางคนเขามีแต่เขาแค่มีน้อยลง ในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เราเคยแบบว่าอยากซื้อของดีๆให้ตัวเองแล้วเราก็ไม่มีตังค์เหมือนกันน่ะแล้วเราก็เห็นคนอื่นใช้แล้วเราก็แบบหูยแค่หยิบมาก็สวยแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะแล้วเรารู้สึกว่าไอ้ความรู้สึกอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องปัจจัยสี่อะที่มันทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์อะมันมีเรื่องของศักดิ์ศรีมันมีเรื่องของความน้ำจิตน้ำใจอะไรบางอย่างที่เราพอจะช่วยกันได้เหมือนกันโดยไม่ต้องแบบให้เขาทำตัวแบบทุกขเวทนาแบบ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยมันก็มากันปกติได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
ใช่ ใช่ไหมอันนี้สำคัญคือทำไมเราต้องมาสำแดงความจนแข่งกันเพื่อรับความช่วยเหลือจากคนอื่นอ่ะมันก็มีศักดิ์ศรีของเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ย คือเราเชื่อว่าทุกคนพยายามทำให้มันดูดีที่สุดเท่าที่ชีวิตเขาจะเอื้ออำนวยอยู่แล้วไม่มีใครอยากดูแย่แล้วก็ดูตกต่ำปวกนี่เป็นเรื่องธรรมดามากถ้ามันไม่สุดแบบสุดสุดสุดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใครจะแบบว่ามาขอให้ใครก็ไม่รู้เราใครก็ไม่รู้เห็นแต่ในทีวีมาช่วยอ่ะ
อืม
มันยากอ่ะแล้วก็คือถ้าก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าถ้าจะมีคนที่คิดจะแบบให้มันเป็นกำไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรจริงๆ
เมื่อเทียบกับคนที่เขาได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ไปอะเนาะ ก็ถือว่าคุ้มค่า
ใช่แล้วก็ที่มันดีกว่านั้นเนี่ยก็คือตอนนี้มันก็ขยายไปตรงที่อื่น คือตอนนี้มีที่รัชดา
อืม
44 ซึ่งมีพี่ออน ทำแจกอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาก็ทำได้ตามกำลังของเขาไม่รู้ว่าจะได้แบบ ได้นานขนาดไหนคือตัวเราอ่ะมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้อยากให้แบบตุ้มเดียวแล้วหมดแต่อยากจะให้มันยืนระยะไปเรื่อยเพราะว่าพรก.ครั้งเนี้ย ที่มันต่ออายุมาอีกเนี่ยคือหลายคนน่ะmanage ไว้ว่าเอ้ยหมดเมษาแล้วเดี๋ยวโอเคละอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคราวนี้พอมันยืดเนี่ยเสียหลัก หลายคนเสียหลัก
ใช่ใช่
มันแบบว่าช็อกขึ้นมาเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะให้มันต่อไปจนถึงจนกว่าพรก.นี้จะสุดอะซึ่งก็ตีไว้ว่าพฤษภา อ่ะฮะซึ่งก็หมายความว่าอีก30วัน30วันเนี่ยเราก็อยากจะให้มันเวียนไปให้ได้เรื่อยๆเช่นแบบบางคนตื่นเช้าเราก็ไปดิวกับร้านข้าวมันไก่ที่เขาเปิดเช้า
อืม
คุณจะได้รับตรงนั้นไปก่อนหรือว่าอย่างวันนี้ของพี่ออนที่เพิ่งดิวได้ที่รัชดา44เนี่ยก็คือแกเริ่มแจกตอน 6 โมงเย็นเพื่อให้คนเลิกงานเนี่ยสามารถแวะมันรับได้ อะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
แล้วเราก็สมทบทุนแบบช่วยไปด้วยเพราะว่าก็มีคนแบบช่วยทุนมาแบบว่าขอเลี้ยงข้าวเพื่อนคนนึงค่ะ2คนค่ะอะไรเงี้ยคือน่ารักมากนะแล้วก็เลยแบบทำให้พี่เขามั่นใจว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเราจะช่วยกันพี่เราจะไปให้ได้ตลอดรอดฝั่งพลกรนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ช่วยกันไปเนาะก่อนที่จะแบบว่าเข้าเรื่องการร้องเพลงของคุณนะคะซึ่งคุณต้องร้องเพลงให้ฉันฟังให้ได้ในวันนี้เอาแบบ
ไม่ลืมเหรอ
คำถามปิดท้ายเดี๋ยวแบบว่าจะแบบว่า
ทำไมเธอไม่ลืมนะ
อยากให้ทิ้งท้ายก่อนเราจะเข้าช่วงร้องเพลงกันนิดนึงว่า สำหรับคนที่เขาแบบไม่มีความหวังเขาไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เขาจะเอาอะไรกินหรือแบบศักดิ์ศรีฉันไม่เคยต้องมาขอใครกินขนาดนี้ชีวิตทำไมมันแย่ขนาดนี้ฉันผ่านสิ้นเดือนมา2สิ้นเดือนโดยไม่มีเงินจ่ายหนี้บัตรเครดิตค่าเช่าห้องค่าผ่อนรถ แล้วมันจะไปอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยอยากจะฝากบอกอะไรถึงเขา
เรา มันกดดันเรารู้ว่ามันกดดันมากๆไม่ว่าจะ ตอนนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับตัวเงินแล้วความกดดันมันปกคลุมไปแบบทุกคนเราก็เครียดอยู่บ้านเราก็เครียดแล้วขนาดว่า ฟ้ามันไม่ได้ผ่าตรงเรามากอะเรายังรู้สึกถึงผลกระทบมากขนาดนี้แล้วคนที่ฟ้าผ่าลงมาตรงๆจะอยากให้คุณพูดออกมาอันนี้พูดในฐานะของคนที่ป่วยแล้วมีอาการซึมเศร้าด้วยนะว่า คุณไม่ได้โดนอยู่คนเดียวจริงๆนะจริงๆฟ้าผ่าทุกคนและอันเนี้ยเป็นแบบฟ้าแบบฟ้าพิเศษผ่าได้ทุกคนแล้วคุณไม่ได้โดนคนเดียวดังนั้นปัญหาบางอย่างอะค่ะที่มันเหมือนจะแก้ไม่ได้แล้วมันแก้ไม่ได้จริงๆอะพอลองพูดมันออกมา มันมีคนพร้อมจะฟังนะแล้วก็มีคนที่ยินดีจะช่วยด้วยแต่ขอแค่คุณพูด มันออกมา ใจไม่เคยดูถูกความทุกข์ของใครเว้ยคือ มันก็ทุกข์อ่ะมันก็ทุกข์กันทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือ อยากจะให้แบบอยากจะให้สื่อสารอยากจะให้แบบส่งเสียงออกมาถึงอย่าง คณะของช่อก็ได้หรือว่าแบบถ้าแบบพี่มาได้เนี่ยมาถึงติวานนท์3ได้เนี่ยหนูมีค่ารถให้พี่ที่พี่นั่งรถมาเนี่ยแน่พี่มีข้าวกินแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยคือ ให้แต่ละวันมันพอจะผ่านไปได้ก่อนถ้าเรายังหายใจอยู่อ่ะ พรุ่งนี้มันยังมีไงเดี๋ยวมันก็จะเช้าแล้วจริงๆมันจะเช้าแล้วแล้วทุกอย่างมันจะแบบมันก็จะ reset ใหม่อีกวันเว้ยมันก็จะเป็นวันที่แย่อีกวันแหละแต่เราก็ยังมีวันที่แย่ต่อไปอีกเรื่อยๆไงมันไม่ใช่วันสุดท้ายอยู่แล้วอ่ะดังนั้นคืออยากให้บอกค่ะอยากให้สื่อสารแล้วก็ไม่ผิดเลยนะที่คุณจะรู้สึกแย่รู้สึกตกต่ำรู้สึกหดหู่รู้สึกแบบทำไมกูแม่งห่วยแตกอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือใจก็รู้สึกห่วยแตกอยู่ทุกวันแหละเพราะว่าแบบไม่สามารถจะดูแลทุกอย่างให้มันโฟลว์ได้เหมือนอย่างตอนที่ช่วงที่มันกำลังราบรื่นเนาะแต่ไม่ใช่คุณคนเดียวค่ะทุกคนก็ห่วยแตกกันหมดค่ะตอนนี้คือ ไม่ได้แย่คนเดียวอ่ะ จริงๆถ้าไม่ไปที่ตึกไทยซัมมิตก็มาคอฟฟี่ทีค่ะ
เอาเป็นว่า อยู่ในความมืดด้วยกันแล้วก็รู้ว่าในความมืดนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวและ ผ่านความมืดไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งมันจะเป็นเช้าวันที่เราตื่นมาแล้วก็เจอแสงสว่างเนาะ